สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชม RE30 ขอบ 15 นิ้วกว้าง7 ออฟ 35 นะครับ เป็นงานล้อเบา FlowForming NK Performance นะครับ ง่ายๆก็คือล้องาน NK ครับ ล้อยอดนิยมตอนนี้กระแสมาแรงที่เขาว่าเบา เบามาก นะครับ NK ก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะ ตกวงละ 4,500 บาทนะครับ แต่ผมมีราคาโปรโมชั่นให้อยู่ไม่เป็นไร ถ้าไม่ชัดก็ขออภัย ตัวนี้จะมีฝากลางครับ ฝากลางให้นะครับล้อพร้อมฝาตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะ ผมแจ้งราคาก่อนเลย ล้อจะเป็นล้อเบา FlowForming ออกเป็นสีน้ำตาล สีปีเก่านะครับ จะออกสีน้ำตาลทองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสเกล ตรงนี้จะเป็นยิงทรายนะครับ ล้อเป็นงานยิงทรายเลย เป็นงานยิงทรายสีออก น้ำตาลทองๆนะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบอโนไดซ์ เป็นขอบไดซ์สีเข้มนะครับ ตัวนี้สีสวยมากเลยนะ แล้วก็ฝาก็จะเป็นงาน CNC นะครับ อลูมิเนียม งานเนียนมากนะครับ งานเนียนมาก ปั๊มก็จะมีครบทุกจุดนะครับ สังเกต ปั๊มนะครับ ครบเลย ก้านก็จะเป็นมิติเดียวกับสเกลล้อแท้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ มาดูข้างๆนะครับ ข้างๆขอบก็จะ ตัวก้านยังอยู่ในส่วนของขอบล้อนะครับ ยังไม่ล้นออกมา ยังไม่ล้นออกมานะครับ ขอบ โอเวอร์ออกมามากกว่านะครับ ก็ช่วยในเรื่องของถ้าล้อขูดเนี่ย มันซ่อมแซมง่ายนะครับ ให้ดูรอบตัวนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแสงอาทิตย์ตอนประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วนะ สีมันอาจจะไม่ได้สว่างอะไรมากนะครับ ตัวนี้ผลิตด้วยระบบเบาล้อเบา FlowForming นะครับ ข้างหลังตรงนี้จะเป็นการกลึงเป็นเส้น งาน FlowForming ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นการรีดนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นเนี่ยเห็นไหม เป็นเส้นเลยนะครับ สวยมากๆนะ ล้อตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับ สวยมากๆเลย ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปกับรูปที่ถ่ายแล้วก็ของจริงเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม แต่ณตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ทั้งส่วนของสเกลล้อนะ แล้วก็ สีนะ ผมชอบนะ สีมันมิติมันออกน้ำตาลทองทองอ่ะ มันไม่ได้แบบน้ำตาลเข้มมากนะครับ แล้วก็ ขอบมันจะเป็นขอบเข้มเอาไว้ไม่ให้แบบมีมิติการตัดของขอบนะครับ เห็นไหม ดูใกล้สีมันก็จะอีกโทนหนึ่งนะ นี่ผมใช้แสงแดดตอนเย็นเลยนะครับ แล้วก็ตรงก้านตรงนี้จะเป็นมิติออกมาประมาณ นิ้วครึ่งนะ น่าจะประมาณนี้นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้จะเป็นขอบเรียบนะผมก็เพิ่งสังเกต ตรงนี้เป็นขอบเรียบนะครับ บางงานขอบก็จะไม่เรียบนะ ขอบก็จะมนนิดนึงนะครับ แล้วก็มีมิติการ งอนตรงนี้ขึ้นมาประมาณ 45 องศา แล้วก็ตรงลงไปเลย แล้วก็เรียบลงไปนะครับ แต่ปั๊มเนี่ย สเกลปั๊มเนี่ยเนียนมากนะ เนี่ยดูดิ รายละเอียดแบบเป๊ะมาก แนะนำเลยใครเล่นนะครับ แพงหน่อยแต่จบแน่นอน ล้อตัวนี้ 15,000 บาทเลยนะครับ ล้อพร้อมฝานะครับ ถ้าล้อเปล่าก็ถูกลงนิดนึงนะครับ ไม่มีฝานะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจ RE30 ผมแนะนำงานตัวนี้เลยนะครับ น่าเล่นมาก สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ อันนี้เราจะส่งต่างจังหวัดนะครับ ทำการรัดด้วยยางซูแม็ก เดี๋ยวไปชมในคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ โอเค เอาไว้เป็นทางเลือกสนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ
Perfect.